สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ อ่ะอยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตครับ วันนี้จะพาทุกคน มาดูเจ้าซุปเปอร์เกรซกันหน่อยครับ วันนี้ก็ทำอะไรกันบ้าง เมื่อวานพ่นสีเกาะเหล็กครับ วิวันนี้น่าจะโป๊สีนั่นนะ ไปเดี๋ยวลงไปดูหน่อย ไม่ต้องดับเครื่องครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ จะไปต่อแล้ว อุ้ย เอ้า หกล้อหายไปไหนอะ โล่งเลย โอ้โห อันนี้ไล่โป๊สีครับ นี่ เสร็จไหมวันนี้ช่าง
เจ็ดอยู่ปุ๊บ
เสร็จอยู่ป่ะ อีไอกล้องอีก <laughs> อันนี้โป๊สีเก็บงาน อู้ เอา สวัสดีครับ ซื้อร้อยมาฝากคบกันไหมหรอก
ขอบคุณครับ
อู้ ทำไมเอาไปถอดตากแดดอย่างนั้นอ่ะ
ลงโทษ
ร่มมีไม่ถอด
โดนลงโทษ
ไปถอดตากแดด
ไม่กินเหล้าเยอะ
<laughs> เอ้า เคไม่ได้บอกบ่ ตรงเนี้ย
โอ้ย
ตรงนี้เอาไว้
ไว้ที่บอลเทนนิสไว้นี่บอก
ฮะ ใช่แต่เลดเอาไว้ นี่เลดก็มาถึงนี่เลย แสดงว่าช่างไม่ได้บอก
ใช่ถึงถึงตรงนี้เหรอ
เนี่ย นี่ถึงนี่เลย
ให้เราเอานี่เลยก็ได้
ไม่ ผมจะเอามานี่
เอาเดี๋ยวลอก
เอามาถึงนี่
เดี๋ยวลอกออก
เออ แล้วก็ตรงนี้ก็ให้ สีก็ถึงแค่ตรงนี้ พ่นแต่ตรงตะเข็บเนี่ย
อ๋อ
แต่เลดน่ะจะเอามาไว้งี้เลย เข้ามางี้เลย
วันนี้ลอกนี่ออก
เดี๋ยวเออนี่มันเป็นเลดด้วยนี่
เพราะมันเป็นเลนเป็นเลนไม่เป็นไรหรอกลอกออก
เอามานี่ โอ้ ดีนะนี่ มาดูนี่
ตรงนี้
นั่นแหละ นั่น ตรงเลดนี่ไม่ต้องทำ แสดงว่าช่างไม่ได้บอก เมื่อวานบอกเกไว้อยู่ โอ้ แข็งแล้วด้วยนี่ เลดลอกง่ายอยู่เนาะ
ครับ
นี่ โอ้โห โอ้ เก็บงานแบบ กิ๊กเลยครับ เนียนกิ๊กเลย นี่ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ดูดูช่างทำนี่มันง่ายมากเลย แต่พอไปจับนี่โอ้โหยาก ดูเขาทำปึ๊บปึ๊บนี่เนียนมาก นี่ โอ้ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วครับ ฝั่งนี้ปิดหมดแล้ว ก็ ต่อไปก็เหลือขัด ให้มันให้มันเนียนครับ ตรงนี้นิดหน่อย เป็นหลุมหน่อยนึงครับตรงนี้ รอยเชื่อมรอย รอยชายใหญ่ผ่าตรงนี้ ผ่านี่นี่ นี่แล้วก็ดัดตัวนี้ให้มันงอครับ โอ้ เร็วมากเร็วมาก งานไปเร็วมากครับวันนี้ เสร็จแน่นอนครับ โป๊ข้างวันนี้ นี่ตรงนี้ ต้องเลาะนี่ ออกครับให้มันเหลือเลสอย่างนี้มันถึงจะดูสวยนะ นี่ไงฝั่งนี้ไงช่างเอากระดาษทรายขัดเลสนี่ โอ้ เป็นไรไหมเนี่ย ไม่เป็นไรเนาะ คงไม่ขึ้นสนิมแล้วมั้งเนาะตัวนี้ เป็นรอยเลยด้วย เดี๋ยวใช้อะไรนะเขาเรียกว่าน้ำน้ำอะไรนะ น้ำยาอะไรนะไขปลาวาฬมา มาปั่นอีกรอบ สวยแน่นอน ยางนี้ ยางนี้จะเป็นยางเก้า ยางเก้ายางเก้า ชุดจากชุดนี้ไปนี่เป็นยางเก้าหมดเลย ตัวนี้ใช้ยางเดิมครับยางใหญ่ มันจะได้ดูสวยครับ โอ้โห อืม ปีด วันนี้ได้ขัดเลยป่ะ
น่าจะทันครับ
อ๋อ เก็บทุกจุด เทรลเลอร์มันทำง่ายกว่าหกล้อเนาะ หางมันไม่ต้องมีอะไรมากมายเลย ไม่ต้องเก็บรายละเอียดเหมือนพวกหกล้อ เพราะว่าหน้ามันแคบมีแค่นี้เองถ้าหกล้อฝากงฝาข้างต้องขัด โอ้ ใช้เวลาค่อนข้างจะเยอะหน่อยครับ อ๋อ ตัวนี้ต้องใช้พลาสติกบ่
ครับ
อืมเดี๋ยว เก็บแค่บางจุดใช่ไหมหรือว่าตลอด
บางจุดครับตรงรอยเชื่อม
อ๋อตรงรอยเชื่อมอืม แล้วนี่ไว้ทำอะไร
โป๊ครับ
ฮะ
ไปโป๊
โป๊แบบไหนนี่ อย่างงี้ป่ะใหญ่ๆป่ะอ๋อหน้างานใหญ่
ครับครับ
ใช้ตัวนี้เลย อู้เหม็นเหม็น ถ้าคนไม่ชินนี่เหม็นเนี่ยปวดหัวเลยนี่ ช่างใหญ่ไปไหน
สี
พ่นสีป่ะ ต้องโป๊เหลืองไหม
ตู้เหลืองไม่เก็บรอย
อ๋อ โป๊เหลืองไว้เก็บรอย อืมจะแห้งแล้ว ปึ๊บ โอ้โห ตรงนี้หนาตึกเลยนะช่าง มันยังไม่ได้ระดับใช่ไหม นี่ อืม ปึ๊บ อียะ ทำไมมันใช้ได้เยอะจังเลย นี่ นี่ ผสมทีเดียวใช้ได้เยอะมากเลยอะ โอ้โห ไล่มาเรื่อยๆครับ ปึ๊บ นี่เนียนมาก เนียนมาก วันนี้คิดว่าได้แกะหัวไหมวันนี้ ได้แกะไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวหัว
ฮะ หัวน่ะ
ไม่รู้นะ น่าจะไม่ได้ครับ น่าจะขัดไม่หมด
ไว้กี่นาทีถึงมันแห้งนี่
ประมาณห้านาทีครับ
อ๋อ ขัดได้เลยป่ะ
รอมันเต็ม โป๊เต็มแล้วก็ขัด
อ๋อ ขัดนี่ใช้สองคนนี้ใช่ไหม ช่วยกันขัดใช่ไหม
สองคนสามคน
อ๋อ มีร่มทำงี้ก็สบายเลยครับ โอ้ รู้สึกว่าฉุนจมูกมากเลยอะ ไม่เหม็นบ่ช่าง ชินแล้วบ่ อู้ ฉุนเลยอะ ตรงนี้ไม่ต้องปิดเด้อ
ครับเดี๋ยวแกะออก
<laughs> เออ เอาไว้ฉีดล้างน้ำ พูดถึงถ้าเราไม่พ่นสีเกาะเหล็กนี่ มันโปยากไหม ฮะ ช่าง
มัน ซีโปมไม่ติดครับไม่
อ๋อ มันไม่ค่อยเกาะใช่ไหม
ครับ
อ๋อ อันนี้ที่มันโปง่ายเพราะว่ามันมีสีเกาะเหล็กด้วยไง ช่างใหญ่มาแล้ว ช่างสีอยู่นู่นครับ ช่างพ่นสี เดี๋ยวต้องมาติดตามเรื่อยๆครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะพลาด พลาดช็อต สีน่าจะมาถึงวันนี้ครับ สีสั่งมาจากกรุงเทพครับ สั่งมาจากร้านเดียวกัน เอ่อ ที่รถดำซิ่งดินด่วนสั่งมานะครับ ร้านเดียวกันเลย ก็เดี๋ยวเย็นๆน่าจะได้เจอนะ ได้ ถ้ามาถึงเดี๋ยวจะรีวิวให้ชมครับ คลิปนี้ก็ลาทุกท่านเพียงเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะเดินทางไปที่หน้างานที่สุรินทร์ต่อครับ ขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตมากเลยนะครับผม ลาทุกท่านก่อน สวัสดีครับ